อรุณสวัสดิ์ครับ หายหน้าหายตาไปนานนะครับ วันนี้วันที่ หก ตุลาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีความเป็นวันสำคัญหลายเรื่องเลยนะครับ อันดับแรก <laughs> วันเริ่มเทศกาลกินเจนะครับ ถือศีลนะครับ เก้า วันนะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มกินวันแรก เมื่อวานเป็นวันล้างท้อง แล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ หก ตุลานะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่ตัวธรรมศาสตร์ วันนี้มาคุยเรื่องอะไรครับ ก็มาคุยเรื่องเกี่ยวกับตัว มาตรา สี่สิบ ถ้ามีคนถามพี่หมอมาเยอะเลยว่า เอ๊ะ เวลาจะเข้าถึงสิทธิ์แต่ละสิทธิ์เนี่ยมันนับยังไงนะครับ ซึ่งตัวช่วงนี้เนี่ยมันจะมีคนที่เรียกว่าป่วยด้วยตัวโควิด สิบเก้า นะครับ อยู่โรงพยาบาลสนามใช่ไหมครับ อยู่ Hospitel หรือแม้กระทั่งแบบ อยู่ที่ โรงพยาบาลเลยนะครับ ถามว่าใครได้บ้าง ตอบว่าได้ทุกคนฮะ ถ้าคุณมีใบรับรองแพทย์ถ้าถามว่ามาตรา สี่สิบ ที่เพิ่งสมัครนะครับ คนส่วนใหญ่มาสมัครเดือนกรกฎา นะครับ จะได้เงิน ช่วยเหลือเยียวยาในเรื่องของการขาดไร้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ การขาดไร้ การขาดรายได้นะครับ หรือเปล่านะครับ การขาดรายได้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในสิทธิประโยชน์นะครับ หรือการคุ้มครองนะครับสำหรับคนที่อยู่มาตรา สี่สิบ เมื่อคุณจ่ายเงินนะครับ มาแล้วนะครับ เขาจะนับย้อนหลังครับว่า สี่ เดือนเนี่ย สี่ เดือนเนี่ยสามมีจ่ายมาแล้ว สาม เดือนหรือเปล่านะครับ ในวันที่เกิดสิทธิ์นะครับ เพราะงั้นคนที่เข้ามาใหม่ในมาตรา สี่สิบ เนี่ยส่วนใหญ่เข้ามาในเดือนกรกฎาคมนะครับ เดือนกรกฎาคมเนี่ยวิธีการนับของมาตรา สี่สิบ แบบนี้ครับ คือ จะไม่นับเดือนแรกนะครับ <laughs> ส่งเดือนแรกจะไม่นับ จะเริ่มไปนับวันที่หนึ่ง ของเดือนถัดถัดไป อย่างเช่นกรกฎาถ้าคุณส่ง ในวันที่เท่าไหร่ฮะ ยี่สิบ กรกฎาคม ยี่สิบ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมยังไม่เริ่มนับครับ ไปเริ่มนับวันที่หนึ่ง สิงหานะครับ หนึ่ง สิงหานับหนึ่งนะครับ คุณส่งเดือน เดือน คุณส่งเดือนสิงหาก็ยังไม่ได้นับของเดือนสิงหาว่าสองนะครับ ก็จะกลายเป็นกันยานับสองนะครับ แล้วก็ ตุลานะครับนับสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ส่งเดือนกรกฎาเนี่ยจะเริ่มครบสามเดือนในวันที่หนึ่ง ตุลาคมนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องป่วยนะครับในวันที่หนึ่งตุลาคม นะครับ เพราะงั้นเนี่ยใครที่มาเริ่มป่วยในวันที่หนึ่งตุลาคมถึงวันณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่า เขาจะดูย้อนหลังสี่เดือนนะครับ ดูย้อนไปนะครับ คุณส่งมาแล้วสามเดือน การส่งล่วงหน้าไม่มีผลใดๆนะครับ ต่อเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์นะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างสิทธิ์ในเรื่องของการขาดรายได้นะครับ เป็นหนึ่ง ใน ตัว สิทธิประโยชน์ของมาตรา สี่สิบ ซึ่งมาตรา สี่สิบ ไม่ได้มีเฉพาะการขาดรายได้นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวทุพพลภาพนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเสียชีวิตนะครับ ในทุกทางเลือกก็จะมีสามอย่างนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็พบว่า ถ้าคุณ ส่งแล้วคุณคุณส่งกรกฎามาถึงตุลาเนี่ยได้อะไรบ้างก็คงตอบว่า ได้อยู่สองอย่างเท่านั้นนะครับก็คือหนึ่งการขาดรายได้ นะครับกับสองการเสียชีวิตการเสียชีวิตคุณจะได้จากอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับเพราะว่าการเสียชีวิตเนี่ยมันมีสองแบบคือการเสียชีวิตโดยทั่วๆไปอันนี้ต้องส่งมาแล้วหกเดือนครับ แล้วก็การเสียชีวิตนะครับจากอุบัติเหตุนะครับก็ใช้เพียงแค่หนึ่งเดือนนะครับเพราะงั้นถ้าคุณส่งเดือน กรกฎานะครับเดือนแรกไม่นับนะครับถ้าคุณเสียชีวิตสมมติคุณส่งวันที่ยี่สิบเหมือนเดิมคุณมาเสียชีวิตระหว่างวันที่ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ดกรกสามสิบเอ็ดกรกฎาคมคุณก็จะไม่ได้ได้ไม่ได้ได้เรื่องของเงินชดเชยจากการเสียชีวิตนะครับหรือเงินสงเคราะห์จากการเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเพราะงั้นเนี่ย คุณจะได้อย่างเดียวก็คืออุบัติเหตุนะครับเพราะว่าคุณผ่านมาแค่ กรกฎาไม่นับสิงหากันยานะครับ แล้วก็ สิงหากันยาตุลาแค่สามเดือนนะครับเพราะฉะนั้น การส่งล่วงหน้าก็ไม่มีผลนะครับคุณส่งล่วงหน้าไปหกเดือนนะครับงั้นสรุปอีกทีครับการนับ จำนวนเดือนของมาตรา สี่สิบ เขานับแบบนี้ครับคุณส่งเดือนแรกไม่นับจะไปนับวันที่หนึ่งเพราะว่าทำไมฮะ มาตรา สี่สิบ เนี่ยเขากำหนดให้ส่ง ภายในวันทุกสิ้นเดือน เขาส่งแล้วเขาคงไปลงข้อมูลพอลงข้อมูลปุ๊บ ถึงเห็นว่าเออคุณส่งเดือนแรกนะครับ ก็ จะจะเป็นอย่างนั้นซึ่งสิทธิ์ที่จะได้ถ้าคุณส่งเดือนกรกฎาคมณปัจจุบันก็คือคุณจะต้องมาเสียชีวิตนะครับไม่ใช่มาเสียชีวิตโทษทีถ้าคุณจะได้ก็คือสิทธิการเสียชีวิตคุณจะต้องเสียชีวิตหลังวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับแล้วก็ถ้าคุณจะได้เงินการขาดรายได้ คุณต้องมาป่วยหรือมาเจ็บด้วยโควิดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น คุณจะนอนที่ Hospitel คุณจะนอนที่โรงพยาบาลสนามหรือคุณจะนอนที่ ตัว โรงพยาบาลนะครับก็เท่านั้นครับ ก็ ต้องมีใบรับรองแพทย์ครับสวัสดีครับ